ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ ลองมาเช็คกันดูนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกและสื่อสาร แต่ไม่กล้าพูด หรือว่าอาจจะเป็นการบอกผ่านหน้าไพ่ในครั้งนี้ก็ได้นะคะ เลือกตุ๊กตาทั้งหมด 3 กอง แล้วก็ไปดูคำตอบกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้มีอะไรบ้าง สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ ก่อนอื่นเราจะเช็คพลังงานเขาก่อนนะคะ ว่าตัวตนของเขาเป็นใครยังไง คนคนนี้นะคะค่อนข้างจะรักตัวเอง เรียกว่าเป็นคนที่อยู่กับตัวเองเป็น แล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบโสดก็ได้ มีแฟนก็ดี ทำอะไรก็เหมือนจะเป็นคนที่มีความสุขด้วยตัวเองได้อะค่ะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะฟิกเรื่องของหน้าที่ภาระการงาน สิ่งที่เขารับผิดชอบ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาบ้างอยู่เหมือนกันนะ ตัวของเขานะคะเป็นคนที่เรื่องของครอบครัวเนี่ยจะเป็นครอบครัวที่ดีนะคะ แล้วก็เกิดในครอบครัวที่โอเครักกันอบอุ่น แต่ว่าตัวเขาอาจจะมีเรื่องของภาระผูกพันในครอบครัวเก่า ซึ่งอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเคยแต่งงานแล้วก็ได้ หรือบางทีก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวนะคะ ทำงานอยู่ที่บ้าน และอาจจะเคยผ่านเรื่องราวอย่างพวกการประสบอุบัติเหตุร้ายแรง หรือว่าเคยเฉียดตายมาแล้วหลายครั้งก็ได้นะ มีความที่เหมือนเป็นคนดวงแข็งนะคะ ตายยากนะ อารมณ์เหมือนเป็นคนที่มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง อาจจะเคยผ่านการแบบไปทัวร์ต่างมิติ <laughs> โลกหลังความตายมาแล้วรอบนึงก็ได้นะคะ พลังงานไพ่มันค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วส่วนหนึ่งอะค่ะ คือเขาเป็นคนที่มีจิตใจแบบอ่อนโยน เป็นคนที่แคร์คนอื่นด้วย แล้วก็ดูมีความดูเป็นสาย healing อะให้พลังงานดีๆกับคนอื่น cheer up ให้คนอื่นเขามีความสุข มีความมุ่งมั่นในชีวิตได้นะคะ ก็ลัคนาราศีเนี่ยเป็นได้ทั้งธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ อาจจะมีธาตุไฟบ้าง แต่ลักษณะเด่นๆคือธาตุน้ำเลยนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นั้น คือมันมีเรื่องของความตายความเป็นอยู่อะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ตัวเขาเองอาจจะพยายามทำใจแข็ง เพราะว่ากลัวในเรื่องของการผูกมัด หรือเขาอาจจะเคยถูกทอดทิ้งมาก่อน เคยทำให้เจ็บปวด และช่วงเวลานี้เขาพยายามที่จะไม่วนกลับไปเจอกับความเจ็บปวดเก่าๆ เขาอยากจะมีความสุขนะคะ เพิ่งรอดตายมาก็อยากจะใช้ชีวิตให้ดีกว่านี้หน่อย ไม่อยากที่จะต้องกลับไปอยู่กับ toxic หรือว่าความรู้สึกเขาอะการมีความสัมพันธ์ใหม่หรือการผูกมัดเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เคยผ่านประสบการณ์โหดร้ายมาก่อนแล้วมันทำให้เขาพยายามที่จะ ใจแข็งกับเรื่องพวกนี้ไม่อยากจะต้องกลับไปเจ็บปวดกับเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่อยากจะต้องถูกทอดทิ้งอีกครั้ง เพราะงั้นมันก็เลยเหมือนการที่เขาผ่านประสบการณ์เก่าๆแล้วหลุดพ้นมาได้เนี่ยเหมือนเป็นการตายแล้วเกิดใหม่นะคะ เขาเลยอยากจะโฟกัสชีวิตที่มีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยตัวคนเดียวที่แบบ คือฉันรักตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ และไม่อยากจะให้เจอกับความสัมพันธ์ที่ toxic อีกแบบที่ผ่านมา จริงๆเราว่าเขาอาจจะมีความกังวลใจนะคะว่าถ้าหากเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่มันยังไม่ลืมความเจ็บปวดพวกนั้นน่ะมันก็อาจจะเหมือนกลับมาระแวงใจ หรือหวาดกลัว ก็เลยทำให้เขาต้องกลับมาโฟกัสความเข้มแข็งของตัวเองในตอนนี้ก่อน และทำไมเขาถึงไม่บอกนั้นมันมีเรื่องของระยะทางที่ห่างไกล แล้วก็การติดต่อสื่อสารที่ยากนะคะไพ่ฤาษีเนี่ยคุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยโซเชียลหรือว่าไม่ค่อยคุยกันแบบ สื่อสารได้ง่ายนักนะคะอาจจะเป็นภาษาด้วยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยติดต่อโซเชียลสักเท่าไหร่ และด้วยความที่เป็นคนทางไกลจะเดินทางไปมาหาสู่มันก็ลำบากด้วยส่วนหนึ่งเขาอาจจะมีพันธะผูกพันเรื่องของคู่ครองหรือมีแฟนอยู่อะไรพวกนี้หรืออาจจะสลับกันเป็นคุณก็ได้นะคะ และครอบครัวอาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กับความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับคนของเขาคนของคุณหรือว่าครอบครัวของเขาครอบครัวของคุณ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าการไม่บอกหรือไม่สื่อสารออกไปมันน่าจะดีกว่า เพราะสุดท้ายแล้วก็เหมือนเงียบกันอยู่ดีอะต่อให้พยายามก็ยังเป็นเรื่องยากนะคะสำหรับความคิดเขานะ ส่วนคำไกด์ไลน์นะคะสำหรับเรื่องราวนี้ก็ เป็นการสื่อสารนะคะเปิดเผยความจริงความรู้สึกจริงๆลึกๆที่คุณมี แล้วก็เป็นการมองผ่านหน้ากากสิ่งที่เขาปิดบังตัวเองเอาไว้ด้วย เขาอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะจริงๆแล้วมันมีความโหยหาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเหมือนของขวัญในชีวิตความสุขที่เขาตามหาค่ะมันอาจจะเป็นการเปิดใจอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ตอนนี้เหมือน เขาพยายามที่จะตัดในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะเขาเครียดและเขาไม่อยากที่จะไปยุ่งวุ่นวายกับ ความรู้สึกตรงนั้นอีกแล้วเพราะมันทำให้เขารู้สึกว่ามัน control ได้ยากตอนนี้อาจจะมุ่งเป้าไปที่การหาเงินนะคะหรือว่าอะไรที่เป็นเรื่องของ ความสุขทางใจความสำเร็จในชีวิตก็ได้นะ ดังนั้นทุกอย่างนะคะไม่ ไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญสำหรับการมาเจอกัน เขาอาจจะรู้สึกกับคุณมากๆ แต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะก้าวข้ามความกลัวในใจ คุณอาจจะต้องมองให้เห็นส่วนลึกที่อยู่ข้างในตัวตนของเขา ในสิ่งที่เขาไม่ได้พูด ไม่ได้บอก มันอาจจะมีบางอย่างที่สามารถรับรู้กันได้นะคะ ว่าความรู้สึกลึกๆ ที่ไม่ได้สื่อสารนั้น กำแพงในใจเบื้องหลังนั้นมันมีอะไรอยู่ ซึ่งสิ่งนี้มันก็คือความคิดมากคิดเยอะนะคะ และจุดเนี้ยบางครั้งมัน อาจจะต้องให้เวลาแก่กันและกันในการเรียนรู้ที่จะผ่านประสบการณ์เลวร้าย ในอดีต แล้วก็การเรียนรู้ที่จะมองเข้าไปในจิตใจของอีกฝ่ายให้ลึกซึ้งกว่าเดิม เขาอาจไม่ใช่คนที่ปากตรงกับใจนัก เนื่องจากเขามีความคิด มี ประสบการณ์เก่า มีเรื่องที่ต้องคิดในหัวเยอะนะคะ ดังนั้น การที่คุณจะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่ไม่อยากที่จะเปิดเผยใจ มันจึงเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเข้าให้ถึงจิตใจข้างใน และรู้ทันความคิด และการปฏิเสธที่ลึกๆแล้วมันมีอะไรอยู่ข้างในใจของเขา ซึ่งมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าที่คุณเห็นด้วยตาเปล่านะคะ เพราะงั้นอย่ามองแค่เปลือกและการแสดงออก แต่ให้มองเข้าไปถึงจิตใจข้างในของคนคนนี้ มันมีสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยู่มากมาย แต่ก็ไม่กล้าที่จะสื่อสาร และสิ่งที่อยากจะบอกให้รู้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึกที่ยังไม่เข้มแข็งพอที่จะ เผชิญหน้ากับความสัมพันธ์ และเขาต้องการความสุข ต้องการชีวิตที่เขาสามารถ ควบคุมได้ และมันจะไม่ใช่สิ่งที่ทำลายเขาในภายหลัง ดังนั้นช่วงเวลาเนี้ยเหมือนเขาเพิ่งตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ เขาอยากได้รับ โอกาสในการ แสวงหาชีวิต ที่มีความสุข และเขายังไม่พร้อมกับการเสี่ยงในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ เพราะอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างเจ็บหนักพอสมควร แล้วก็ใครที่อยากจะเช็คดวงเรื่องนี้ส่วนตัวนะคะ สามารถทักทายกันมาได้ที่ LINE แอดข้างล่างนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ ก่อนอื่นมาเช็คพลังงานตัวตนของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นใครยังไงกันบ้าง ตัวตนของเขาเนี่ยเป็นคนที่ เก่ง ฉลาด สมบูรณ์พร้อม ครอบครัวหนุนนำนะคะ เป็นคนที่มี ความ เรียกว่ายังไงนะ ความกล้าหาญ ความขยัน ความฉลาด มุมานะ ช่างคิด ช่างประดิษฐ์ ช่างสร้างสรรค์ แต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะ เผชิญหน้ากับ อะไรที่เขาไม่ชอบอะคือถ้ามันเป็นสิ่งที่ชอบเนี่ยจะเก่งถนัดฉลาด ชอบทำงานที่เขามี passion มีแรงบันดาลใจ หรืออาจจะเกี่ยวกับการสื่อสาร การพูดคุย เป็นนักพูด นักสร้างแรงบันดาลใจก็ได้นะคะ แต่อะไรที่เขาไม่ชอบหรือไม่ถนัดเนี่ย จะเป็นอะไรที่ยีมากนะคะ ไม่อยากเจอ ไม่อยากทำ เป็นคนที่เหมือน คือเก่งเรื่องใดก็จะไปเรื่องนั้นด้านเดียวเลยอะ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการงาน บางทีเขามีงานอดิเรกหลายอย่างนะคะ แล้วก็ชอบทำ ชอบคิดนู่นคิดนี่ เป็นนักประดิษฐ์นักคิดค้นนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของความสามารถด้านการทำนายดวงชะตา หรือว่าอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการพูดการเป็นนักเขียนอะไรพวกนี้ด้วย ตัวเขาอาจจะทำงานที่บ้านนะคะ ทำฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามีความใกล้ชิดครอบครัวค่ะ อาจจะเป็น คนที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน คือเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องของครอบครัวมาเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่ ขยันนะคะ บุกบั่นในเรื่องของการงาน แต่จะเป็นคนที่เลือกเฉพาะสิ่งที่ชอบและสิ่งที่สนใจ และเขาอาจจะมีพลังงานของดาวพุธนะคะ เป็นได้ทั้งธาตุดินธาตุน้ำ แล้วก็มีพลังงานของธาตุไฟด้วย แต่ว่าตัวตนของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เก่ง คือคุยด้วยเรารู้เลยว่าเป็นนักคิดนะคะ แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเสมอๆ ส่วนสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ยากจะลืมเลือนนะคะ มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะทดสอบจิตใจทดลองนะคะ ประสบการณ์ การเล่นเกมในเรื่องของความรัก บางทีมันมีโจทย์ที่เหมือนเขาแกล้งทำเป็นไม่สนใจหรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารการพูดคุย เอาเวลาไปทำงานนะคะ เอาเวลาไปสร้างสรรค์ชีวิต แล้วก็เหมือนไม่ได้แคร์คุณเลย แต่ความจริงแล้วมันเป็นแค่บททดสอบที่เขาใช้พิสูจน์ว่าเขาจะยังคิดถึงคุณอยู่ไหม ในหลายๆครั้งเขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนครอบครัว เป็นเหมือนบ้าน เป็นที่พักใจให้แก่เขาได้ แต่ว่ามันก็มีจุดที่เหมือนเขาไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่พอผ่านไประยะเวลาหนึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่เคยลืมคุณไปจากชีวิตได้เลยนะคะ บางทีก็คิดถึงจนเหนื่อย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงกับความสัมพันธ์ต่อไป และตอนนี้ค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่เขาอยากจะเปลี่ยนจากที่เคยใส่ใจชีวิตชาวบ้าน เคยให้ความสำคัญกับครอบครัวหรือว่าการช่วยเหลือคนรอบตัวของเขา กลับมาให้ความสำคัญในเรื่องของตัวตนของเขาเอง แล้วก็คนที่เขาอยากจะผูกพันด้วย เหมือนอยากจะสร้างสรรค์ชีวิตไปด้วยกันนะคะ อยากกลับมาง้อกลับมาขอเป็นแฟน แต่ว่ามันก็มีหลายอย่างที่เหมือนเคยเล่นเกมในความสัมพันธ์เอาไว้เยอะนะ คนคนนี้ ด้วยความที่เป็นไพ่ The Magician ด้วย เนื่องจากเขาเป็นคนที่ฉลาด คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็ เก่งรอบด้านรอบรู้นะคะ ดังนั้นบางครั้งจึงมักจะเป็นเรื่องของ การฉลาดแกมโกงในความสัมพันธ์ อยากจะเทสทดสอบ ชอบเช็คเรตติ้งนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยรักจริงหรือเปล่า แล้วก็การที่เขาเพิ่งรู้ใจตัวเองนะคะว่า ก็ไม่ใช่คนที่จะลืมกันได้เลยนะ มันก็เลยเหมือนที่ผ่านมาแหมเล่นใหญ่จัดเต็มเอาไว้เยอะเกี่ยวกับเกมรักความสัมพันธ์ อาจจะหลอกปั่นหัวคุณบ้างหรือเปล่านะ ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโดนปั่นหัวซะเองนะคะทำให้ ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ก็เลยเริ่มมานั่งคิดแล้วนะว่าจะวางแผนยังไงดีให้ได้เป็นแฟนกับคุณ สิ่งนี้นะคะก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้นะคะ ส่วนสาเหตุที่เขาไม่ได้บอกหรือว่ายังไม่ได้พูดกับคุณเป็นเรื่องเป็นราว มันมีเรื่องของการทะเลาะนะ อาจจะด้วยความช่างเป็น The Magician ของเขาเนี่ยแหละ เล่นใหญ่อลังการงานสร้างไว้เยอะ ก็เลยทำให้เกิดเรื่องของความขัดแย้ง ความไม่ลงรอยในความสัมพันธ์ และทำให้คุณเสียใจมาก่อน มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าการจะกลับไปเนี่ย มันจะไปทำให้คุณเจ็บหนักกว่าเดิมไหมนะ หรือมันจะมีอะไรที่ทำให้เขาต้องเจ็บกับสิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณหรือเปล่า และมันเป็นช่วงเวลาที่งานเขาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะไม่มีเวลาในการที่จะ กลับมาสานสัมพันธ์กับใคร อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน แล้วก็มีจุดที่เหมือนเขาเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ส่วนหนึ่งคืออายุของเขามันอาจจะน้อยกว่ามากๆ จนทำให้รู้สึกว่า มัน ไม่น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณสนใจเขาหรือเปล่านะ และมันก็มีเรื่องที่เหมือนเขาแอบส่องแอบมองแอบเรียนรู้เรื่องราวของคุณอยู่ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไง คุณมีใครแล้วหรือยัง คุณคิดถึงเขาไหม หรือคุณทำอะไรบ้าง และก็สิ่งที่ไม่อยากจะสื่อสารออกไปเนี่ย มันเป็นเพราะความกลัวในใจของเขาเอง เรื่องของ อีโก้ อัตตา สิ่งที่เขาเคยทำไม่ดีเอาไว้ มันจะย้อนกลับมาเข้าตัวเขา นะคะ ค่อนข้างจะกลัวว่าจะต้องเจ็บเอง และคำไกด์ไลน์นะคะ คุณกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นโชคชะตานำพามาให้เจอกัน เป็นเหมือนบ้านของกันและกันนะคะ เป็นบ้านทางจิตวิญญาณ เป็นครอบครัวในอดีตชาติ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีความรู้สึกอบอุ่น อุ่นใจ สบายใจ เหมือนจะเป็นคนที่ไปต่อด้วยกันในระยะยาว คือด้วยความที่ยากจะลืมอะ ไม่ว่ายังไงอะค่ะ ก็ยังคง จดจำกันและกันเอาไว้อยู่ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีเรื่องที่ต้องเรียนรู้ระหว่างกันและกันค่ะ อาจจะต้องค่อยๆเริ่มต้นเนาะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมัน ไม่ได้ง่ายอะ มันมีเรื่องของอุปสรรค ปัญหา ในความรักนะคะ อาจจะด้วยคนใดคนหนึ่งอะมีเสน่ห์ในเรื่องของ เซ็กแอปพีล หน้าตาดี ดูมีฐานะ หรือมีคนเข้าหาเยอะนะคะ จังหวะนี้มันก็เลยมีหลายอย่างที่อาจจะเป็น ความกังวลใจ ก่อให้เกิดในเรื่องของความไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ได้ แต่ก็เป็นเรื่อง ที่เข้ามาเพื่อพิสูจน์ความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นคุณกับเขาเป็นโชคชะตาที่จัดสรรมาให้เจอกัน เพื่อเรียนรู้กันในสักระยะหนึ่ง แล้วก็เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาในใจของกันและกันด้วย มันมีเรื่องอดีตเก่าๆ แล้วก็ อุปสรรคที่เป็นบุคคลด้วยนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้มีแค่คนสองคน มันอาจจะมีตัวเลือก มีช้อย มีคนเข้าหาเยอะ หรือมันมีขวากหนาม อุปสรรคขวางกั้น ทำให้เรื่องราวที่จะได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีทั้งโชคชะตานำพา แล้วก็มีอุปสรรคที่ต้องเคลียร์ไปด้วยกันด้วย เพราะงั้นเรื่องราวของคนคนนี้อาจจะไม่ได้ราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ และมันมีหลายอย่างที่ต้องค่อยๆจูน ค่อยๆทำความเข้าใจ รวมทั้งเรื่องของอายุที่แตกต่างด้วย มันก็มีทั้งเรื่องของอายุ เรื่องของปัญหาอุปสรรค เรื่องของบุคคลที่เป็นคนนอกในความสัมพันธ์ด้วย สิ่งเหล่านี้ค่ะ มันมีสิ่งที่จะต้องเผชิญหน้าในโชคชะตา และฝ่าฟันไปด้วยกัน ดังนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกให้คุณรู้เนี่ย มันมีเรื่องของความรู้สึกผิด ที่เขาเคยเล่นเกมในความสัมพันธ์ เพื่อพิสูจน์ความรัก พิสูจน์ตัวคุณ หรือว่าอยากรู้ใจตัวเองนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนได้รู้แล้วว่าลืมไม่ได้ และรู้สึกเหมือนเป็นเนื้อคู่เป็นโชคชะตาที่ลิขิตให้มาเจอกัน และเขาอยากกลับมาสานสัมพันธ์ใหม่ในรูปแบบของคนรักและเป็นแฟนกัน ถ้าหาก มันมีจังหวะเวลาที่ได้นะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอก เพราะว่ามันมีเรื่องของภาระหน้าที่ที่เขาต้องไปทำ งานที่เขาเพิ่งเริ่มต้นไว้ และบทจบ ในคราวที่แล้วระหว่างความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันก็ไม่ค่อยโอเคด้วย มันก็เลยทำให้เขายังไม่มีโอกาสได้สื่อสารหรือว่ากลับมาง้อคุณแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ แต่ถ้าหากมีโอกาสเราว่าเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนนะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวของคุณก็สามารถทักทายเข้ามา ดูดวงส่วนตัวทาง LINE แอดข้างล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิก เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ เขาอยากบอกอะไรให้คุณรู้ ก่อนอื่นมาเช็คพลังงานตัวตนของเขากันก่อนนะคะ ตัวตนของเขาเป็นคนที่ฝักใฝ่ในเรื่องของการสร้างอนาคตที่สดใสนะคะ เขาอาจจะมีพลังงานของความต่างในตัวเองนะ มีทั้ง The Moon The Sun นะคะ พระจันทร์และพระอาทิตย์ บางทีก็หลั่นล้าสดใส บางทีก็หมองหม่น เศร้าซึม อารมณ์เหมือนคนเป็นไบโพล่านิดๆนะคะ มันมีทั้งความเป็น introvert และความเป็น extrovert อยู่ได้ทั้งกับสังคม การเข้าสังคม การพูดคุยดูเป็นคนร่าเริงสดใส แต่พออยู่คนเดียวปั๊บ มันมีความเก็บเนื้อเก็บตัวเป็นฤาษี มีความต่างนะคะในตัวของคนคนเดียวกัน และเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เป็นคนที่เหมือนมีไพ่เดวิลอะ มีเซ็กแอปเพีลสูงอะ อยู่เฉยๆก็มีคนสนใจ ไม่ต้องทำอะไรก็มีคนรัก และตัวเขาเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการคิดค้นประดิษฐ์สร้างสรรค์หารายได้เข้ากระเป๋านะคะ ไม่ค่อยอยู่เฉย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วย เพราะว่าพลังงานของไพ่เด็กเหรียญนะคะ เป็นเหมือนกับเด็กตัวเล็กๆที่เข้ามานะคะในชีวิตของคุณ แต่ว่าพลังงานเขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีนิสัยแบบเด็กๆนะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานหาเงินหรือว่าชอบมองอนาคต อยากสร้างอนาคตที่มั่นคง เขาจึงเป็นคนที่มีความเป็นเด็กและมีความเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็ลัคนาราศีนะคะ ก็เป็นได้ทั้งราศีเมษนะคะ แล้วก็ธาตุดินนะคะ ธาตุไฟธาตุน้ำน่าจะมากัน <laughs> ครบเลยนะ ดินน้ำไฟนะคะ ไม่มีธาตุลม แต่ว่าพลังงานของเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่อนไหวและมีความร้อนแรงอยู่ในตัว เหมือนเป็นขั้วตรงข้ามในตัวเองนะคะ แต่เหมือนเขาดึงพลังงานพวกนี้ออกมาใช้ได้ถูกจังหวะ ถูกสถานการณ์ ช่วงไหนที่เหมือนคนเยอะๆ มีเรื่องที่ต้องไปสื่อสารกับผู้คนจำนวนมาก ก็จะใช้พลังงานของความเป็นผู้นำ ความเป็นหยางในตัวออกมาใช้ ช่วงไหนที่ อยู่คนเดียวตามลำพังนะคะ ก็จะมีพลังงานของความเป็นพระจันทร์ ความคิดสร้างสรรค์ ไอเดียครีเอทีฟ การไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับชาวบ้านชาวช่อง เก็บตัวนะคะ แล้วก็ค้นหาแรงบันดาลใจในสิ่งที่เราอยากจะทำ อาจจะมีเรื่องของความเป็นศิลปินอยู่ในตัวสูงด้วยนะคะ และสิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ช่วงเวลานี้ค่ะ เขากำลังมุ่งมั่นในเส้นทางของตัวเขาเอง เหมือนกำลังพยายามสร้างชีวิตนะคะ หรือว่าค้นหาตัวเองในช่วงเวลานี้อยู่ มันมีจังหวะที่เขาอาจจะขออธิษฐานอะไรบางอย่าง มูเตลูก็มานะจ๊ะ เป็นอารมณ์ที่เหมือน มีสิ่งที่เขาอยากได้ และอยากทำให้สำเร็จ และเป็นสิ่งที่เขาอยากจะสร้างมันให้ได้ ก่อนที่จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หรือก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นอะไรกับคุณ มีจังหวะที่คิดไว้แล้วต้องทำให้สำเร็จนะ และเขาอยากให้รอก่อนนะ ช่วงนี้ยังไม่พร้อมนะคะ บางคนอาจจะเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นอารมณ์ที่เหมือนคุยกันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนไปก่อน ยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ และยังมีโฟกัสในเรื่องของเส้นทางชีวิต สิ่งที่เขาหวังปรารถนาอยากจะได้ และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่เหมือน การค้นหาตัวตนภายใน การค้นหาตัวเองก็ได้ หรือจะเป็นการทำงานนะคะ การ ค้นหาเส้นทางชีวิตที่จะประสบความสำเร็จ success ในเรื่องของการงานก็ได้ด้วย แต่ตอนนี้เหมือนเป็นพลังงานที่เอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> เรื่องคนอื่นเรื่องความสัมพันธ์อย่าไปพูดถึง จังหวะนี้ขอให้ทำในสิ่งที่อธิษฐานตั้งจิตไว้ให้ประสบความสำเร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยค่อยมาว่ากันทีหลัง ตอนนี้อาจจะอยู่ในโหมดสบายใจแค่พี่น้องรอไปก่อนนะคะ ส่วนสาเหตุที่เขายังไม่ได้บอกคุณนะคะ เรื่องนี้ คือมันมีช่วงเวลาที่เหมือนเขาต้องไปจัดการกับชีวิตแบบเร่งด่วน อาจจะล้มละลายหรือว่าที่บ้านมีปัญหานะคะ แล้วก็เป็นหน้าที่ที่เขาจะต้องไปรับผิดชอบไปดูแลไปจัดการกับเรื่องราวเหล่านั้น บางคนก็ อาจจะมีเรื่องของ การไปบวชเรียน การไปศึกษาธรรมะ ไป ค้นหาเส้นทางชีวิตนะคะ สิ่งเหล่านี้เหมือนเขาตัดสินใจด้วยตัวเขาเองอะว่ามันจะต้อง เริ่มต้นได้แล้วนะ ต้องทำแล้วนะ ต้องจริงจังแล้วนะกับชีวิตในช่วงเวลานี้ และมีหน้าที่ที่เขาต้องแบกรับ ซึ่ง มันปฏิเสธไม่ได้ และเขาต้องเป็นคนทำนะคะ มันจึงทำให้เขารู้สึกว่า มันยากที่จะสื่อสารในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันยังไม่ลงตัว และเขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง มันมีหลายอย่างที่เข้ามาแบบฉับพลันกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวนะคะ ไม่ทันได้เตรียมใจ ไม่ทันจะได้บอกกล่าวอะไรนะคะ เขาก็ต้องไปจัดการปัญหาภาระ ในชีวิตของเขาแล้ว ช่วงนี้ชีวิตยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ ดังนั้นเขาอาจจะยังไม่มีเวลาในเรื่องของการอธิบาย การสื่อสาร หรือเขาอาจจะต้องปล่อยเรื่องราวส่วนตัวของเขาในบางเรื่องเพื่อไปเคลียร์ปัญหาในชีวิตก่อน ส่วนคำไกด์ไลน์ไพ่นะคะ ขอให้เชื่อในความเป็นไปได้และความอุดมสมบูรณ์ การฟื้นฟูนะคะ ความรู้สึกจากข้างในไม่ต้องแบกรับนะ ในเรื่องของ เส้นทางระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะเป็นระยะทางที่ยาวนานกว่าที่คิดนะคะ แต่ว่ามันมี The Magician ขึ้น ซึ่งมันหมายความว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เขาจะประสบความสำเร็จในสิ่ง ที่เขาคิดฝัน และตัวคุณกับเขาก็มีโอกาสได้ลงเอย แต่มันอาจจะต้องผ่านช่วงเวลาของความเหนื่อยยาก ความอึดอัดใจ การฟื้นฟู เยียวยา ทั้งเรื่องของ สถานการณ์ในชีวิต แล้วก็สภาพจิตใจของคนทั้งสองคนด้วยนะคะ แต่ขอให้เชื่อว่ามันเป็นไปได้อะ เพราะว่าเรื่องราวตรงเนี้ยมันมีพลังงานของหน้าไพ่ที่ดีนะคะ และมันจะได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะ แต่มันจะต้องมีอุปสรรคก่อน <laughs> และมันต้องมีปัญหา มีเรื่องที่คุณกับเขาต้องไป จัดการเคลียร์ตัวเอง ให้สามารถก้าวพ้นในเรื่องของความ ค้นหาชีวิตอะความแบบเหนื่อยยากในชีวิต การไปจัดการเคลียร์เส้นทางในชีวิตของตัวเอง รวมทั้งบางคนนะคะที่เป็น Twin Flame ก็อาจจะเป็นเรื่องของเส้นทางการตื่นรู้ การเยียวยาการปล่อยวาง นิสัยส่วนตัวที่ไม่ได้เอื้อกับการเข้าถึง จิตวิญญาณภายใน สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะต้องไปเดินทางภายในของตัวเองจากช่วงของการแยกจาก และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่มันสามารถจะเข้าถึง ความสำเร็จความ success แล้วก็การเข้าถึงจิตวิญญาณภายในได้ เมื่อนั้นก็จะกลับเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ในที่สุด แต่ตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคปัญหาที่เขาต้องไปเคลียร์ก่อน ทำให้เขาไม่ได้บอกในสิ่งที่อยากจะบอกกับคุณ เพราะบางครั้งสิ่งที่เขาสื่อสารไปเนี่ยมันก็ อาจจะกำกวมเหมือนกันนะ การที่บอกว่าให้รอเนี่ย และการที่บอกว่ายังไม่พร้อม การที่เขาจะต้องไปจัดการกับชีวิตและสร้างสรรค์ชีวิตของเขาเองก่อน มันอาจจะทำให้คุณตีความไปคนละอย่างก็ได้นะ เพราะงั้นเขาก็เลยเลือกที่จะปล่อยไปก่อนและยังไม่สื่อสารอะไรเพิ่มเติม ขอเคลียร์ชีวิตตัวเองและหน้าที่ที่ต้องแบกรับกับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาแบบฉับพลัน ในเวลานี้ก่อน และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวกับหัวข้อนี้ก็สามารถทักทายดูดวงส่วนตัวกันมาได้นะคะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างแล้ว แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชม รับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ